ข่าวดุเดือดจริงๆ ครับพี่น้อง เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2568 เวลาประมาณ 11 โมงครึ่ง กองกำลังบูรพา หน่วยเฉพาะกิจอรัญประเทศ และกองร้อยทหารพรานที่ 1206 ไปลาดตระเวน แล้วก็เจอดีเข้าให้ พี่ทหารพรานไปเจอผู้ชายต้องสงสัยคนหนึ่งกำลังเดินเลาะป่าอ้อยอยู่แถวๆ บ้านกุดหิน ตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ก็เลยเข้าไปตรวจสอบทันที ปรากฏว่าเป็นชาวกัมพูชา ไม่มีเอกสารติดตัว ชื่อว่านายเมา ดำ อายุ 34 ปี เพราะพี่ทหารพรานเค้นถาม นายเมาให้การว่าเคยถูกผลักดันกลับประเทศไปแล้วเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ที่จุดผ่านแดนคลองลึกปอยเป็ด แต่เพราะไม่มีงานทำ ไม่มีจะกิน และรัฐบาลกัมพูชาก็ไม่ได้เหลียวแลเลยแม้แต่น้อย นายเมาก็เลยต้องดิ้นรนกลับมาตายเอาดาบหน้าในเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง นายเมาดำบอกว่าเดินเลาะชายแดนเข้ามาตั้งแต่ 10 โมงเช้า หลีกเลี่ยงด่านตรวจเพื่อที่จะเข้ามาหางานทำในไทยให้ได้ แต่งานนี้ไม่รอดครับ เจอพี่ทหารพรานจับกุมได้ซะก่อน และจะถูกนำตัวส่งตำรวจเพื่อดำเนินคดีต่อไป คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงบ้างครับ เรื่องราวของแรงงานที่ต้องดิ้นรนหนีความอดอยากกลับเข้ามาในบ้านเราอีกครั้งแบบนี้ หรือมีมุมมองอื่นๆ ที่อยากจะแชร์ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ